สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจียร์ ซุปเปอร์แซ่บเข้าครัวจ้า ทำกับข้าว แกง อ่อมขาไก่ใส่เห็ด ต้มน้ำเดือดแล้วมาใส่เลยจ้ะ ใส่เครื่องเทศไปก่อน เครื่องปรุงก็มี ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็พริก หอมแดง ใส่ให้เขาเดือดสักพักหนึ่งนะจ๊ะ แล้วค่อย ใส่ไก่ไป นี่จ้ะ ขาไก่ ใส่ไปเลย แกงอ่อมขาไก่ใส่เห็ด เดี๋ยวให้เขาเดือดสักครู่นะคะ เดี๋ยวค่อยมาปรุงเครื่องกัน ไก่สุกได้ที่แล้วค่ะ ใส่เห็ดไปเลย อืม โอ้ เต็มหม้อเลย เห็ดก็สุกเร็วค่ะ ต้มแป๊บเดียวก็เดี๋ยวก็สุกแล้ว แกงอ่อมขาไก่ใส่เห็ด หรือว่าแกงเห็ดใส่ขาไก่ เพราะเห็ดเยอะมากเลย สักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็ปรุงเครื่อง เดือดแล้วค่ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยจ้ะ แล้วก็น้ำปลาร้า ใส่แค่พอประมาณก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวก็ค่อยชิมก่อน ถ้าเขาไม่เค็มก็ค่อยเติมใหม่ อืม เต็มหม้อเลย น่ากินไหมคะเพื่อนๆ ได้ที่แล้ว ใส่ผักไปเลยจ้า ผักชีลาว แล้วก็ต้นหอม ใส่ผักเยอะๆชีลาวหอมมาก ชิมหน่อย ใส่ปลาร้าหน่อยจะได้นัวเพิ่มขึ้น เสร็จแล้วค่ะ แกงอ่อมขาไก่ใส่เห็ดนี่จ้ะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ แซ่บเวอร์ รสจัดจ้านนี่จ้ะ ขาไก่ แซ่บๆ แค่นี้ก่อนนะคะ กินข้าวก่อนจ้า สวัสดีค่ะ